สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดียามแลงครับ พี่น้องมาเที่ยวเบิ่งชมบรรยากาศยามแลงครับ กับเกร็ดความรู้น้อยๆครับมื้อนี้ เชื่อเบาความรู้จักหน่อยครับ แลงนี้ก็มาถ่างัวครับ ถ่างัวมาครับ เวลานี้ก็สี่โมงแลงนะครับ สี่โมง น่าจะสี่โมงครึ่งแล้วเด้ครับถ่างัวขึ้นไปกินเฟียงครับ งัวน้อยเขาเจ้าครับออกลูก ตอนของผมครับ ตัวกลาง พร้อมกันนะครับเบิ่งกรรมพันธุ์ครับตัวนี้ ตัวนี้เป็น งัวกี้บราห์มันครับของผมอายุพร้อมกันนี่ครับนี่ เดี๋ยวผมจะเป็นเล่มันครับเดอะล็อก มันไปแล้วหาเหรียญน้ำมูครับ งัวกำลังมาครับลัดเอางัวหามันขึ้นไปกินเฟี้ยง ถอยไหมถอยไหม แม่นี่เป็นของผมกับของเจ้า บรรยากาศดีๆนะครับ งัวก็เริ่มขึ้นมาตีนบ้านครับมาลัดเอา ผมก็ล่ามแต่แม่ใหญ่ไปครับงัวสิบตัวผมก็ล่ามแม่เดียวพอเลย ห่วงลูกมันครับโอ้ดูงัวไป หน้าขาวครับแต่หางบ่ดอก งัวเถิกน้อย อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์กว่า งัวน้อยตัวนี้ ใหญ่ไวครับงัวยามนี่ ยามแล้งมันใหญ่ไวครับ <coughs> เทิงถือกหญ้าตีนบ้านนั่นนะครับพี่น้อง หญ้าเขียวๆอ่อนๆเล็มกินยามมื้อแลง งัวก็ซอตีนบ้านครับสำบายครับยามนี้ มีผลดีผลเสียครับ ผลเสียยามนี้ก็มันไปจกกินนำหัวนำสวนเขาเจ้านะครับนี่ นี่ครับ นี่นำตีนหัวจั่งซี้ครับนี่ ตีนบ้านเขาเจ้าลัดเอาแล้วครับ แต่ก็บ่ถือว่าเขาไปกินแล้วก็จกไป ตามประสามันนะครับ มื้อนี้ผมสิ อั่น มาบั่นให้ความรู้กับเรื่อง อั่น เรื่องงัวทับติดยากเด้อครับ งัวทับติดยากจั่งซี้ครับ ผมเลี้ยงงัวมา สิบ่ สองปีกว่าครับงัวผมเลี้ยงมานี่ยังยังบ่ทับ ยังยังบ่ทับโคมเทื่อที่สองนะครับมีแต่โคมเทื่อเดียวติดผ่านหมดเลยครับ มื้อนี้ผมสิมาบอกวิธีครับแต่ก็สิใช้เวลาแหน่ครับ ใช้เวลาแหน่บ่ว่าสิเป็นงัวแม่เก่างัวแม่ใหม่ของผม โคมเทื่อเดียวติดเลยครับ แต่มันก็ใช้เวลาแหน่เนาะครับ งัวผู้ใดโคมติดยากยากนี่ก็ลองเอาไปใช้เบิ่งนะครับ ขอความเขาครับ สามนาทีละ เอาฮอดแท้ล่ะ แล้วงัวผู้ใดว่าทับติดยากๆครับลองเอาสูตรผมไปใช้เบิ่งนะครับ งัวนี่ผมสิบ่เร่งมันเดะครับ คล้ายๆว่า ลูกออกมาแล้ว คล้ายๆว่าลูกออกมาแล้วสองสามเดือนครับแม่นบ่ครับงัวขึ้นถ้ามันสองสามเดือนมันสิเป็นลูก เอาอย่างช้าไปครับสามเดือนนี่งัวสิเป็นลูกปีต่อปีแม่นบ่ครับ แต่เรายอมเสียผมนี่ทับยอมเสียเวลาอีกเดือนถึงสองเดือนครับ ผมอันนี้ผมเฮ็ดนี่บ่พลาดเด้อครับ นี่ครับงัวแม่นี่ผม มันเป็นงัวโครงครับผมซื้อมา เชื่อบ่ครับงัวแม่นี่หกเดือนกว่าครับผมจั่งทับ มันไปขึ้น คล้ายๆว่าถ้ามันขึ้นจั่งซี้ขึ้นขึ้นน้อยน้อยจั่งซี้ไหมครับขึ้นแบบว่าบ่ให้งัวเถิก อยากให้ทับแหน่บ่ให้ทับแหน่จั่งซี้ผมสิบ่ทับเลยครับ มันสิปล่อยยาวเลยให้มันไปขึ้นเที่ยเดียวเลยครับคล้ายๆว่ามันสิหมด อั่น หมดช่วงมันขึ้นนี่ครับแล้วเราทับเลยครับติดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับบ่มีได้ซ้ำนะครับ ตัวนี้หกเดือนแล้วผมยังทับครับนี่ แต่ยังสิเสียเวลาเราอยู่ครับ งัวหกเดือนแล้วยังทับติดแล้วครับนี่ อีกประมาณเดือนครึ่งก็ออกแล้วครับนี่ออกสองเดือนครับนี่ เมษาครับออกงัวแม่นี่ ท้องกำลังไข่ครับ ท้องกำลังไข่แล้วครับนี่ คล้ายๆว่า มันขึ้นนะเห็นบ่ครับนี่ มันขึ้นหันใจแรงๆจั่งซี้ซุมมันวืดวาดวืดวาดซื่อๆนี่ผมยังบ่ทับเลยครับผมสิปล่อยมันยาวเลย ให้น้ำเหลมันออกพู้นครับยาวยาวพู้นนะครับผมยังทับเทื่อเดียวเลย ลองไปใช้เบิ่งครับตัวใดมันขึ้นยากยากของพ่อแม่พี่น้อง ตัวใดมันขึ้นเร็วก็ถือว่าดีไปแล้วครับแต่ว่าผมมันขึ้นช้างัวผม ขั้นต่ำสี่เดือนครับงัวผมขึ้น มันจะขึ้นเลาะๆลูกสองเดือนนี่ครับงัวจะขึ้นคักรอบหนึ่ง อยู่ทางสิทับบ่ทับครับแล้วรอบสองอยู่ประมาณสี่เดือนครึ่งถึงห้าเดือน มันจะขึ้นคักๆเลยครับ แต่ผมสิไปทับรอบสองมันครับ ถ้ามันขึ้นหันใจแรงจั่งซี้ครับซนตัวหมู่โคมตัวนั้นตัวนี้ผมสิบ่ทับเลยครับถ้าน้ำ ถ้าน้ำมันเหลมันบ่ออกผมสิบ่ทับเลย ลองไปใช้เบิ่งนะครับผมก็เห็นแต่งัวเขาเจ้าแหล้วครับทับเที่ยละสามสี่เที่ย ของผมนี่เที่ยเดียวติดตลอดครับบ่มีมาได้ซ้ำเลย ฮ้วยงัวควายเขาเจ้าคือแล่นมาซั้นบาดนี้ ครับบรรยากาศยามแลงครับ ควายเขาเจ้าก็ไปหาลงน้ำขึ้นมาท่าผูกหลักเลยครับ นี่แม่นหนึ่งครับของผม เหินเป็นนำหญ้าการเลี้ยงผมก็บ่รู้จักเลยครับ นี่ครับแม่นี่หกแม่นี่ห้าเดือนครับห้าเดือนกว่าผมยังทับ ผ่านสองรอบแล้วครับผมก็ว่าแม่นติดแล้วครับนี่ผ่านสองรอบแล้วกำลังอ้วนครับนี่ ทับพอใหญ่ไว้ครับนี่ งัวซุมนี้อย่าขึ้นซ่าครับงัวซุม คอกเก่าผม นั่งตัวแม่สาวขึ้นมาฮอดบ่รู้จักครับว่ามันขึ้นเห็นบ่อีซาโลลี จนมันออกครับผม ตัวนี้คือกันครับของผม งัวที่ขึ้นยากๆโอ้งัวที่ทับติดยากๆนะครับ ให้พี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งครับ ให้มันผ่านจักรอบครับเอาง่ายๆคือส่วนเราขึ้น เขาทับรอบมือบ่ติดจังซี่ครับรอบสองนี่ข้ามก่อนนะครับ ข้ามอย่าฟ้าวทับมันทันขึ้นบ่คักอีหลี เอาแบบมันขึ้นนะครับผมครับ โคมตัวนั้นโคมตัวนี้มันจนมันดึงเชือกมาหมด นี่ครับอีนี่ของผมมันขึ้นครับจนเชือกขาดครับฮอดลามมานี่จนเชือกขาดเลย มันขึ้นครับจนนั้นให้มันทับเองนะครับจน ยามเอางัวมาทับสิบ่ได้บ่ได้ผูกงัวแม่เลยไหมครับปล่อยมันทับเองเลย รับรองครับ <coughs> ควายเขาเจ้าก็ขึ้นครับแม่นะครับ นี่ครับ ควายขึ้นเนี่ยแม่นะ ทดลองมึงครับ อยากเปลี่ยนความรู้ครับโอ้ย งัวผู้ใดนะครับเขาสวนเขาเจ้าได้ครับพุ่นนะ ไปไล่ออกมาครับ นี่สิครับ บางทีก็โทษ ผู้เลี้ยงงัวบ่ได้เด้ครับจังซี่ นี่คล้ายๆกับวิจารณ์แน่น้อยนะครับนี่ ครับหัวเจ้าของจังซี่ ออกหัวมาบ่ปิดหัวสิครับงัวมันเข้าไปได้บัดทีนี้ ยามนั้นมาว่าเราเดะครับ มันก็ธรรมชาติของมันอยู่แล้วล่ะงัว เอาไปขายเพิ่นก็ลืมปิดหัวเพิ่นเนาะ มันก็เข้าไปกินของเพิ่น แต่ก็บ่ได้ว่าอะไรครับก็บ่แม่นแต่งัวผมหรอกครับ งัวผมตัวเดียวครับอยู่นั่นน่ะ งัวก็ดื้อครับโอ้ หญ้าเขียวบ่กินมักซอกกินนะครับนี่ ไปไปออกมาแม่ เอ้ยมันเข้าไปยังมาออกมา บ่มีงัวผมครับไล่ให้เจ้าซื่อล่ะ ครับมากินพืชกินกกเขาเจ้า ไปไปออกไป ไปแม่ไปแม่ไปแม่ ไปไปออกไป ไปแม่ ครับยามแล้งครับมันก็มาหากินจั่งซี้ละ ว่ามีหญ้ามีหยังจั่งซี้เนาะ มุนหมดครับเบื่อเจ้า ไปไปไป ไปแหม บักดำผมครับมาเขาเจ้างัวเขาเจ้า ไปไป ไปแหมไปแหม <coughs> ไปเข้าไป เพิ่นลืมปิดหัวไว้ครับ เพิ่นปิดงัวมาหม้างของเพิ่นก็บ่จัก ปิดไปเพิ่นนะครับ โอ้ส่ำนี้ก็ออกเข้าได้อยู่ดอกงัว ครับผมเมียสาวผมเมียหนึ่งนี่ แต่ผมสังเกตเบิ่งงัวแม่ใหม่ผมขึ้นนี่แทบสิบ่รู้เลยครับว่ามันขึ้น งัวแม่นี่ประมาณสองเดือนสามเดือนก็พอทับแล้วครับนี่ แต่ว่าถ้าผมปล่อยจั่งซี้ ผมย้านได้งัวกี้ทับครับนี่ งัวก็มักเลาะบ้านครับโอ้ เบิ่งครับมันคือบ่มักลงไปกลางทุ่ง บรรยากาศดีครับงัวควายบ่น้อยครับ สี่สิบห้าสิบตัวพู้นนะครับนี่ ไปแม่ไปแม่ เมียแม่เมียแม่ ไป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  ไปแม่ไปแม่ เฮ้ยมาแม่มาแม่ ย่างใช่ปะ ไปแม่ไปแม่ ไปไปไป ฮะ เลยลง YouTube <laughs> คนเบิ่งดีเด้อ <laughs> นะครับกำลังเข้าคอกแล้วครับงัวบัดนี้ ผมก็ถ่ายไว้เบิ่งผมนี่ครับไม่ได้ไปนอกไปนาครับ มันยังเป็นวัยรุ่นอยู่ครับ อาจสิไปถ่ายดีจังนี้ ช่องอื่นๆเขาเด้อครับ ถ่ายเบิ่งพอยามนั่นนี่พอได้คิดฮอดได้เบิ่งซี้ครับ แล้วก็ไปลงคลิปซุมื้อคือช่องอื่นนะครับมีความรู้หยังผมก็มาลงจั่งซี้ครับ บ่ได้ถ่ายครับ บ่ได้ถ่ายแบบตัดแบบหยังนะครับ คือถ่ายเบิ่ง ขวบปีของงัวจั่งซี้ก็ดีครับสมมุติว่าเออปีนี้เราถ่ายไปจั่งซี้แบบตัวน้อยน้อยจั่งซี้ ปีหน้าเราเบิ่งในกล้องเรานี่โอ้ใหญ่ขึ้นหลายขึ้นน้อยส่ำใดจั่งซี้ครับนี่ เหลืออีกสองตัวครับงัวผมยังบ่มาอยู่ อีกสองตัวครับผม เดี๋ยวมื้อหน้าผมสิมาถ่ายพฤติกรรมงัวเหลืองหางขาวอ้วนหางดอกมีแบบนี้ที่ว่าอั่นผมถ่ายลงเหมือนนะครับ ว่าพฤติกรรมมันเป็นจั่งใดที่แท้จริงครับเดี๋ยวคลิปหน้าเด้อครับ เดี๋ยวผมมาว่างแล้วผมสิมาถ่ายเก็บไว้กันครับ ถ่ายลงเบิ่ง ผมเลี้ยงมาได้อาทิตย์หนึ่งแล้วครับรู้จักแล้วว่ามันเป็นจั่งใดแท้แท้ครับผม ก็ต้องเรียนรู้เองนำแหน่ครับ เรียนรู้เอง แต่งัวแม่สาวนี่ผมยังบ่รู้ครับยังบ่เห็นงัวแม่สาวเจ้าของขึ้นอยู่ครับมีแต่มันลอยไปทับเองครับ คล้ายคล้ายมาจั่งซี้ล่ะมันก็ไปยามไปเล่นจั่งซี้ล่ะครับมันทับติดมานำ ยามไปหางัวเขาเจ้าจั่งซี้ล่ะ งัวควายหลายครับนำตีนบ้าน สิบ่ห้าสิบตัวนี่น่าสิได้อยู่ครับเทิงเขาเจ้าไล่เมียแล้วเนาะ งัวผมก็สิบตัวงัวฝูงเขาเจ้าอีกหว่างสามสิบ ควายเขาเจ้าอีกจักซาว ห้าสิบหกสิบนี่ได้ได้อยู่ครับ พู้นครับงัวผมมันเคยกินเฟียงอั่นยามมื้อแลงมันก็ขึ้นไป ขึ้นไปเองของมันเลยครับ บ่ายสามพู้นแล่นขึ้นไปหมดละมันจะกินเฟียง ไปเลยไปไปลูกไป ไปไปไปขึ้นมากินเฟียงนะ แม่ลี่ครับ เลียดอยากสูงอยากงามอยู่ เดี๋ยวครับงัวแม่นี่ผมบ่รู้เลยว่าอั่นมันทับยามใดครับมันสิเป็นงัว มักไปเล่นนำหมู่จั่งซี้ครับบ่รู้เลยว่ามันทับมื้อใดจนมันออกเอง ดูมันก็บักได้ล็อกน้อยเลยครับ ไปครับงัวผมขึ้นไปกินเฟียงมันครับปล่อยแม่ใหญ่ขึ้นไปกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ พ้อกันคลิปใหม่นะครับ